สวัสดีครับ ร้านไอเดียแอนด์ซาวครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมเครื่องเล่นติดรถยนต์ Lenovo D1 360 นะครับ เปิดมานะครับก็จะเป็นกล้อง 360 ตัวเมื่อกี้นะครับเขาก็จะโชว์ภาพหน้าหลังรอบคันเลยนะฮะ โทษนะฮะ ให้ดูความลื่น 360 นะครับ นะจะเป็นภาพแบบนี้นะครับก็คือเราจะเห็นรอบคันเลยอันนี้เป็น 3D นะครับผมลองกดเป็น 2D เนาะ นี่คือ 2D อันนี้คือข้างหลังนะครับอันนี้คือข้างหลังนะ ผมดูข้างหน้านะครับ แล้วผมต้องการขยายภาพข้างหน้าออกให้กว้างขึ้นนะครับผมก็แตะ2ที ชม 3D นี่คือ 3D นะครับนี่คือ 3D ผมก็สามารถที่จะ ดูนะฮะผมหมุนได้รอบคันเลยนะ ดูนะฮะ หมุนได้รอบคันนะฮะแบบนี้นะฮะ หรือผมจะสามารถเลือกเป็นจุดๆได้จากตรงนี้นะครับสมมติผมเลือกจุดนี้ เป็นการส่องกล้องจาก หน้ารถเข้ามายังรถนะครับก็เห็นภาพนี้เลยนะฮะ ส่องก็เอาไหมฮะ เห็นด้านข้างนี้บ้างครับ ผมขยับได้เห็นไหมฮะ ผมดูอยากดูรถจากมุมไหนนะครับก็สามารถที่จะ เลือกดูได้นะครับแบบนี้ ไม่ใช่แค่มองรอบคันได้อย่างเดียวนะครับก็ยังสามารถที่จะบันทึกวิดีโอได้นะฮะเมื่อกี้เห็นกระพริบอยู่ตอนนี้นะฮะนี่คือบันทึกอยู่นะครับ เดี๋ยวฮะปึ๊บ คือนี้คือบันทึกอยู่นะครับถ้าหยุดบันทึกก็คือกดแตะทีหนึ่งนะฮะ จะขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้คือภาพที่มันบันทึกนะครับทั้ง4ตัวสำหรับกล้อง4ตัวนะครับ เท่ากับว่านอกจากว่ามีกล้องรอบคันแล้วนะครับก็ยังมีกล้องบันทึกรอบคันไปด้วยในตัวเลยนะครับ สมมุติผมเลี้ยวซ้ายนะครับ ภาพขึ้นนะฮะเพลงก็ยังอยู่นะฮะภาพขึ้นเพลงยังอยู่ โอเค แจ็คเลี้ยวขวาครับ เข้าเกียร์ถอยครับ เข้าเกียร์เดินหน้าครับ เนี่ยอันนี้มืดแล้วนะนี่คือเข้าที่มืดแล้วนะ
ก็ยังเห็นสว่าง
มันยังแบบ
ดูในกล้องสว่างดู
สว่างใช่ครับ
ถนนด้วย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องเล่น D1 360 นะครับจาก Lenovo เนาะเครื่องเล่นจอ Android นะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันแล้วก็สามารถบันทึกได้แบบนี้นะครับรอบคันแบบนี้นะก็อย่าลืมร้านไอเดีย แอร์แอนด์ซาวด์นะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวในจังหวัดมหาสารคามด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับมีโอกาสเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ